วันนี้นะคะพี่ขวัญเอารถตู้สี่แสนกว่าบาท ฟังไม่ผิดค่ะสี่สี่สี่แสนกว่าบาท สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับพี่ขวัญนะคะเจ้าแม่รถตู้นะคะ วันนี้นะคะกับกฤษฎากู๊ดคาร์วันนี้นะคะพี่ขวัญเอารถตู้สี่แสนกว่าบาท ฟังไม่ผิดค่ะ คันนี้นะคะราคาพิเศษมากๆเลย กับรถตู้เบนซินเครื่อง สองจุดเจ็ด นะคะ เครื่อง สองจุดเจ็ด ราคา สี่แสนกว่าบาทหาได้ที่ไหน รถตู้คันนี้ออกป้ายแดงหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาท มาถึงรถมือสองของเราวันที่ปี สิบสอง เหมือนเดิม สวยๆเหมือนเดิมไม่มีตำหนิ ไม่มีชน ไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วม การันตีเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะ CNG ติดจากโรงงานศูนย์ราชวัฒน์จากป้ายแดงมาเลย วันนี้จากล้านสองแสนเก้าหมื่นบาท คุณเอาไปเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ กับรถตู้ปี สิบสอง นะคะ ตัวนี้ตรงปีตรงรุ่นนะคะ เนื่องจากเป็นตัวไฟย้อยเนี่ยค่ะ ปี สิบสอง นะคะ ออกป้ายแดงแพงนะคะ เครื่องเบนซินจะแพงกว่านะคะ ตอนนี้นะคะ ข่าวแววเสียงแววมาอีก บอกว่าลดไปอีก หนึ่งหมื่น เลยพี่ขวัญ เอาไปเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ โอ้โห รถคันนี้นะคะ พี่ขวัญบอกเลยว่า ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พี่ขวัญส่งเท่าไหร่ จัดเต็มฟรีดาวส่ง แปดพัน ถ้าดาวหนึ่งแสนส่ง หกพัน ดาวหนึ่งแสนส่ง หกพัน ค่ะ คันนี้นะคะ ดาวหนึ่งแสนส่ง หกพัน นะคะ โอ้โห คันนี้เป็นแก๊ส CNG ที่พี่ขวัญเปิดให้ดูตรงนี้ จะให้ดูว่าถ้าเป็นถังแก๊สสีเหลือง ถ้าเป็นถังแก๊สสีเหลืองเนี่ย มันจะเป็น CNG นะ แต่เราจะมีตรวจสอบศูนย์ให้เลยนะคะ อันนี้ดึง พี่ขวัญดึงออกให้ดู พี่ขวัญดึงออกให้ดู นี่ติดไว้เรียบร้อย คันนี้นะคะ มีเบาะสี่แถว หุ้มหนังเรียบร้อย ไม่ต้องหุ้มเพดานบน มีคอนโซลชุดเตี้ยเรียบร้อย เอาเอางี้ ใครซื้อคันนี้พี่ขวัญแถมให้อีกแล้วกัน คุณจะเอาทีวีหรือผ้าม่านรอบคันดีคะ คุณอยากได้ทีวีหรือผ้าม่านรอบคันดีคะ อยากได้ตัวไหนทักมาเลย อยากได้ตัวไหนทักมาเลยนะคะ ลูกค้าขา คันนี้ติดแก๊สนะคะ ใบว่าจะเป็นใบวิศวกรจากโรงงาน ประเมินให้เรียบร้อยนะคะ เช็คให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ปูพื้นสวยงามค่ะ ถ้าคุณดาวแสนหนึ่งคันนี้ผ่อน รถตู้คันนี้ผ่อนแค่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอาไปแค่นั้น ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าคุณบอกพี่ขวัญไม่เอาดาวได้ไหม ไม่เอาดาวส่งอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ กระจกมีสองแบบแบบเลื่อนลมได้นะคะเลื่อนได้นะคะ ข้างในเลื่อนได้นะ มาอยู่ด้านนี้บ้าง รถคันนี้นะคะบอกเลยว่านี่ค่ะระบบการใช้งานใช้งานได้หมด ไม่ต้องกังวลนะคะถ้าใดที่บอกว่าพี่ขวัญครับ ผมไม่มาได้ไหมได้ค่ะโอนจองค่ะเดี๋ยวพี่ขวัญจัดไฟแนนซ์ให้ โอนจองค่ะเดี๋ยวพี่ขวัญจัดไฟแนนซ์ให้ นะคะ สวยๆอย่างนี้พี่ขวัญเรามีรายได้เท่าไหร่คะ รายได้คันนี้พี่ขวัญขอหมื่นห้าขึ้นไปจ้ะ อันนี้เขาเพิ่มเองนะคะ ตัวป้ายแดงจะไม่มีมานี่เขาเพิ่มเพื่อ เวลาเบรก แล้วเขาจะทำให้มันยึดถนนมากขึ้นแล้วก็ เขาเรียกว่าเบรกแล้วอยู่เลยค่ะเขาเรียกว่าเพิ่มนะคะอันนี้เพิ่มเข้ามาพี่ขวัญตรงนี้หายไปไหนอ๋อไม่ใช่ค่ะถ้าเบนซินจะไม่มีตรงคอยตรงนี้นะคะเพราะตรงนี้จะเป็นเติมแก๊สนะ ตรงนี้เป็นเติมแก๊สอันนี้เป็นน้ำยาแอร์ทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์ค่ะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้าค่ะ ดาวห้าหมื่นก็ได้ฟรีดาวก็ได้ จัดเต็มก็ได้ได้ทุกอย่างเลย capture หน้าจอมาค่ะวันนี้พี่ขวัญฝากไว้ด้วยนะคะรถตู้ Toyota Commuter เครื่อง สองจุดเจ็ด เบนซินเกียร์ธรรมดา สิบสี่ ที่นั่งนะคะวันนี้เอาไปเลยเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวขับฟรีหกเดือนวันนี้พี่ขวัญนะคะฝากไว้ด้วยนะคะกับรถตู้รถมือสองและท่านใดที่เข้ามาโชว์รูมนะคะพี่ขวัญจะมีมาแมสมีน้ำยาแจกนะ ท่านใดที่เข้ามาทักด้วยนะคะพี่ขวัญจะมีน้ำยามีมีแมสแจกไปด้วยเพราะพี่ขวัญเข้าใจว่าทุกคนใช้ทุกวัน รอดพ้นจากโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะคะวันนี้ลาก่อนสวัสดีค่ะ